ฮะ ดูดิมาแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยคุยกับแม่เนี่ย ว่าไงคะ บ้านฉันมีตุ๊ก บ้านฉันมีตุ๊กแกเหรอ ตุ๊กแกเกาะผนังเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ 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 จะเข้าห้องนอนแล้วเหรอคะ จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ลักกี้มา มาเร็วๆ ดู ดูมัน กิ๊บติดผมอันใหม่ เดินไปไหนอะ นี่เดินไปไหน ฮะ นี่เดินไปไหน นี่อะไร นี่อะไร นี่ของใคร กลัว กลัว นี่ของใคร ของใครคะ ของใครคะ ลักกี้ ลักกี้ อันนี้ลักกี้นะคะ ชื่อลักกี้ เป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ไม่รู้ แต่อันนี้เป็นตัวเมีย ชื่อพี่ซัน อืม เอียงคอ เอียงคออะไรคะ คุยกับแม่เหรอ หนูคุยกับแม่เหรอ หวัดดียัง หวัดดีจุ๊บจุ๊บก่อน หวัดดี หวัด ดี หวัดดีจ้ะ หวัดดีจ้ะ อืม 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 อะไรคะ โอ้ยหาว น้ำหวานนะคะ น้ำหวานนะคะ ไหนน้ำหวานนะคะ อ้ามันมืดอะลูก อืม ขอถ่ายหน่อย ขอถ่ายหน่อยค่ะ ทำไมไม่ไปบินเล่นอะลูก หืม ไปแม่จะไปทำกับข้าวแล้ว แม่ทำกับข้าวแล้วนะ ใครไปทำกับข้าวแม่มั่งเร็ว แม่ไปแล้วนะ ดูตุ๊กแกสินะ แล้วเข้าห้องนอนอย่างเดียวเลย ตุ๊กแกตัวเนี้ย ตุ๊กแกตัวเนี้ย มาหาแม่ จะเข้าห้องนอนแล้วเหรอ เอาเหยียบแค่อีก เข้าห้องเหรอ เข้าห้องแล้ว ห้องมันมืดนะ เกาตูด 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 เกาตูด